กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสิพาท่านผู้ชม มาติดตามคุณแม่นกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดก่อนเลขวิ่งศูนย์ของคุณแม่นกกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คุณแม่นกฝันว่าได้ไปไฮ่ไปนาเห็นผีนามาหามาเถียงกันบอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามโตวกับสองโตวเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณแม่นกพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่นกพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่นกสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ แม่นกสวัสดี
ับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ว่าหันอันผีโป่งมาบอกให้วิ่งศูนย์กับเขาจังๆครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยวิ่งแน่นอนแห่งผีกองกอยไหมครับมาบอกให้วิ่งศูนย์
ที่กองกอยตัวบอก
ครับผมก็เลยพลาดบ่ได้พลาดบ่ได้ครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่คุณแม่ฝันว่าจังไดครับเว้าสู่
อืม
เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันอยู่ฝันว่าแม่เมื่อหน้า
ครับผม
อืมเมื่อหน้าเมื่อตองเบิ่งเขาก็เลยเมื่อนอนหน้าคืนหนึ่ง
โอ้ครับผม
นอนหน้าคืนหนึ่งก็เลย กินข้าวก็เลยเอาแนวกินให้เพิ่นกิน
อืม
ปิ้งปลา
ครับ
ปิ้งปลาอันเมื่อกินมาเนี่ยก็ได้นอนคืนบ่มา
ครับ
บัดที่นี่ก็เอาข้าวให้เพิ่นกินยามกลางคืนมากก็เลยฝัน
ครับ
ฝันว่าเอาให้เพิ่นกินว่าเจ้าให้เจ้าหน้าเอ้ยให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลานมา ซองเบิ่งเขาเบิ่งน้ำให้เขางามเด้อกับแม่ก็เว้าไปตามภาษาหั่นล่ะว่า
ครับ
เออบัดยามนอนเนี่ยกลางคืนก็ได้บายพระนะ
ครับ
บายพระเจ้าที่เจ้าทางก็มาบอกเลขได้เด้อเทื่อไม่โศกว่าซั่น
ครับ
แม่ก็เลยอันบายพระแล้วก็ได้นอนธรรมดานี่ล่ะ
ครับ
นอนก็ได้ฝันว่า
ครับ
ฝันเห็นผัวเมียเพิ่นผู้เฒ่านั่งเท้าโจกโผกอยู่เทิงโพน
ครับ
มันก็มีโพนอีดีนั่นล่ะโพนอยู่หัวเถียง
อืม โอ้ครับผม
เออโพ่นแต่พ่อแต่แม่พุ่นละโพ่นอันใหญ่ตัวนั้น
ครับ
นั่งเถียงกันเบ้ากันอยู่
ครับ
เพิ่นก็ว่ามานี่แม่สิบอกเพิ่นว่า
ครับ
เออบอกอีหยังล่ะแม่ แม่บ่อยากได้ปิ้งปลาเพิ่นว่า
ครับ
แม่อยากกินอันต้มไก่ว่าซั่น
อ๋อ
กับแกงเห็ดดอกงูกเด้อว่าซั่น
ครับ
แม่ก็ได้แกงเห็ดดอกงูกมากินอยู่หั่นบ่ได้เอาให้เนาะเอาแต่อันทำข้าวแปะปิ้งปลา
ครับ
เพิ่นว่าจังซั่น
ครับ
ป่านนี้ทั้งผัวเพิ่นก็ว่าข้อยบ่อยากดอกของจังซั่นข้อยอยากลาบจ้อยเพิ่นว่า
โอ้
อืม
ลาบเลือด
เออผัวเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้แม่สิบอกเด้อเพิ่นว่าได้โชคได้ลาภล่ะอย่าลืมแม่เด้อเขาเคยมาเอาอยู่ตัวอยู่นี่มาขอนำแม่อยู่เพิ่นว่า
ครับ
บัดที่นี่ เพิ่นก็เลยบอกตัวใดล่ะแม่ เพิ่นก็เลยบอกแม่ว่า ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
เออ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าห้าสองสี่
ห้าสองสี่
แม่น กับอัน ทั้งผัวเพิ่นนั่นบอกว่า เจ็ดสาม
เจ็ดสามห้าสองสี่กับเจ็ดสามเนาะ
แม่นผัวเพิ่นนั่นว่า
โอ้ครับผมครับผม
คันถือกันไหลแล้วอย่าลืมแม่นะบาดนี้บ่บอกได้เพิ่นว่า
อืมครับผม
คันไหลแล้วเอามาให้กินไหลแล้วเอามาให้กินแล้วสิให้อยู่ดอกจักสามงวดเพิ่นว่า
ครับ โอ้ครับผม
เออได้ได้เฮ็ดบุญได้แน่ละว่าจังซี่
ผู้สาธุสาธุ บ่ยากเนาะครับบ่ยากครับว่าแต่
เออ
มีโชคสามตัวนี่ห้าสองสี่นี่
แม่น โชคกำลังข่าวเจ้าตัวละว่า
อืมครับ
เออกำลังข่าวเจ้าละว่าจั่น
ครับ
ที่นั่นก็จักคือกันได้
อ้อรู้จัก
จักอยู่บ่ล่ะละว่า
รู้จักว่าสิมีโชคอีกบ่ครับ <chuckles>
เออบ่จักแล้วว่าบ่จักจังไหนบางหันเจ้ายังได้อยู่ละว่า
อ้อครับ
แม่เลยไปบอกละว่า
อืมครับผม
บางหันบ่เห็นเจ้ามาหน้าจักเทื่อละว่า
โอ้ครับนำฮอดบ้านเลย
เออ แม่เลยไปบอกละว่าจังว่า
ครับผม
จะเป็นผู้เฒ่าแต่หันบ่แม่นแม่เจ้าของดอกคือแม่เจ้าของบ่แม่ก็คิดอยู่นะ
ครับ
แม่เลยไปบอกบางหันเจ้าจังไดแล้วว่า
ครับ
เออ แม่ก็บ่เชื่อเนาะบางหัน
ครับ
แม่ก็ว่ามันอัน เลขตัวเก่ามันสิมาอยู่บ่แม่ว่านะ
อืมครับผม
เขาเอาอันนี้มาขายให้แม่งวดก่อนงวดบางแล้วหัน
ครับเอาหยังครับ
เขาเอาเสื้อเอาผ้ามาขายให้แม่
ครับ
จักบาทอะเศร้าเจ็ดบาทเขาว่า
อืมครับผม
เออ แม่ก็ เอาแต่อัน สองเจ็ดนั่นที่ได้
โอ้
บาดนี้แม่ได้กลับไว้ก็น่าตัวเก่าแม่ก็ได้คิดว่านั่นนะ
ครับผมครับผม อ๋อครับ
ก็เลยเอาเจ็ดสองใบ เก้าบาท
อืม ครับ
เท่านั้นล่ะ
อ๋อ
ว่ามันสิบ่มาอีกนั่นนะ
ครับผมอ้าวก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
เออไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกันแล้วเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเอฟ ซีเนาะจั่งได้รางวัลใหญ่ครับ
ลองเบิ่งเทื่อมันมา
ครับผม ผีโป่งกับผีกองกอยวังหันก็พลาดเนาะครับเนาะ
พลาด
ถูกแต่
แต่ว่า
วิ่งถูกแต่เลขวิ่ง
เออที่กองก้อยมันก็บอกแน่นอนอยู่มันว่ามันมักมันมักหนึ่งกับศูนย์มันว่า
ครับแม่นอยู่ครับมักหนึ่งกับศูนย์
เออ แต่มันหนึ่งมันบ่มาที่ดันมาแต่ศูนย์เท่านี้ล่ะแม่ก็ฝันเท่านี้ล่ะ
ครับผม หนึ่งบ่มา อืมเลขสามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
ผู้เฒ่าเฝ้าโพน
ห้าสองสี่
อืม
เราบอกคักคัก
กับเจ็ดสาม
เออ เราบอกคักคือหยังนี่
ครับ บ่ได้เอาไปเอาไปเอากับเนื้อกับอันเพิ่นอยากไก่ติบ่อยากหยังเกาะ
เออ ถ้าอยาก
ไก่ก็เก้าเด้คุณแม่
จักแล้วแม่ก็บ่จักอยากต้มไก่อยู่ละว่า
อืม
กับแกงเห็ดดอกงูกละว่า
เห็ดห้า
เออคือสิเก้าหาบ่
เอาเก้าห้ากันไว้นำก็ได้ครับ
ก็แล้วแต่เอฟ ซีเพิ่น
ครับผมเอาเก้าห้าจักหน่อย
เออแล้วแต่ เอฟ ซีเพิ่นแล้ว
แล้วก็หกห้านำแหน่หมุนขึ้นนำจักหน่อยครับ
เออแล้วแต่เพิ่นสิแปลสิตีเอาแม่ก็บ่จักแม่ก็เว้าตามนี่
เนาะครับเอฟ ซี ครับ แล้วก็ แล้วก็ผู้เฒ่าสองคน
เออ
<laughs> เอาบวกใส่เป็นสามตัวเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะเอา
เออผู้เฒ่าสองคนยังว่านางหัวขาจะถอนอยู่เฒ่าสองคนก็สิเป็นเก่าเก่าก็เป็น
ครับผม อืม สอง อืม
แล้วแต่ผู้สิตีแล้วแต่มัก
เอาเลขสองเลยครับ สองเก้าห้าเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ
แล้วแต่แล้วแต่เพิ่นสิมักสิตีเอาแม่ก็มีเท่านี้ล่ะ
อ่ะ ให้เอฟ ซีคอมเมนต์บอกนำ ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับครับสวัสดีคร
อืม จ้า สัวัสดีค่ะ
บครับผมเนาะ ถ้าเบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอของ
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่นกค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีนาเถียงกันบอกเลขค่ะท่านผู้ชมหาสองสี่กับเจ็ดสามหาสองสี่เจ็ดสามสองเก้าหาสองเก้าหากับตีกับไก่กับเห็ดแล้วก็สองตนตีให้เป็นสองเก้าห้าสองเก้าห้าค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่นกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่องมีกลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวนะคะเนาะทองมีมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกับแบลแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 
อ่า
อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ